โอเคครับผมตอนตอนนี้นะครับ All Star อัปเดตเนาะผมก็เลยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการใส่โค้ดนะครับเกมใหม่นะครับก็คล้ายกับ All Star นั่นเองนะครับเป็นเวอร์ชั่นสองก็ได้นะครับผมมันชื่อเกมว่า Anime Adventurer อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะโอเคแต่ผมเริ่มมาใส่โค้ดกันก่อนเลยนะครับว่าแต่ใส่โค้ดตรงไหนคนดู ตั้งค่าปะ อ่าอันนี้พี่ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ เอ้ยแล้วมันใส่โค้ดตรงไหนอะคนดู ใส่โค้ดตรงไหน ถามคนดูก่อน พอดีว่าผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยครับผม เออนะ อ่า ไหนไหนไหนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะ ใส่โค้ดตรงไหนตามมาพี่มา อ่าผมก็ไม่เคยไม่รู้เลยนะ ไหนไปดิอ๋อบอกเลยนะแก๊ง Roblox นะบอกเลยว่าแก๊ง Roblox ก็ตึงๆนี่ไงโค้ดอ๋อใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับเรามาใส่พร้อมกันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตนะครับผมโค้ดแรกนะครับ F I R นะครับ F I R S T R A I D S นะครับผมโค้ดนะครับผมโอเคครับผมมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าอ๋อมันต้องใส่ตัวใหญ่ป่ะคนดู F I R แล้วลองใส่ตัวใหญ่ดิ อ่ะ S T R A I D S นะครับ เอาไม่รู้อะไม่ได้หรอมั้ง F ต่อไปโค้ดที่สองนะครับ D A A T F I X นะครับผม อ่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับผม อ่าโค้ดที่สามนะครับ M A R I N F E F O R D นะครับ อ่าไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าวะเนี่ย นะครับต่อไปโค้ดที่สามนะโค้ดที่สี่ละ S U B T O M O M A O K U M A นะครับ Oh no นะครับโค้ด summon เนาะ อ่ะเราค่อยเปิดแล้วกัน เราค่อยเปิดแล้วกันคนดู มาไม่รู้เมื่อกี้มันไม่ได้นะทุกคนต่อไปโค้ดต่อไปเลย S O นะ S O R R Y F O R U H แป๊บหนึ่งนะฮะ U T O T O W N นะครับผม โอ้โหไม่ได้ใส่ตั้งนานในบ้า T W O M I L L I O N นะครับผม โอ้ไอ้บ้าเข้าไม่ได้อะ C A C H A L L E N G E F อะไรอะ I อะไรนะ I หรือ L วะคนดู อ่ะเอาใส่ก่อน ไม่ได้ ไม่ไหวแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคนดูผมไม่ไหวแล้วนะผม control ก๊อปแล้วกัน ผมไม่ไหวแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ เอาใส่ไม่ได้ด้วย อ่ะ map All Star เอ้ย map อนิเมะครับอนิเมะครับ โอ้โหหัวหล่อแล้วนะ หัวหล่อแล้วนะโอเคเพิ่งจะได้นะทุกคนมีโค้ดไม่กี่โค้ดเองนะที่ใช้ได้นะ แล้วก็ทีนะครับผมอ่ะ โอ้โหมารัวๆมารัวๆมารัวๆนะครับผมมีรัวๆมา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 รัวๆโอ้โหมารัวๆครับผมมารัวๆครับผมโค้ดนะครับผมมารัวๆเลยครับผม ว่าไงครับสุดหล่อสวัสดีครับไม่หล่อหรอครับผม ถ้าผมหล่อแบบนี้เขาคง ไม่บอกชอบผมแล้วครับ เอ้ยเขาคงไม่บอกเลิกผมหรอกน้องชาย นะผมเขา โอ้โหยังตึงนะครับนั้นๆได้รัวๆเอ้ยเดี๋ยวอยากได้คลิปเอ้ยอยากได้โค้ดก็ไปดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมทอยเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ใน YouTube นะ ผมก๊อปละผมขี้เกียจพิมพ์ละ หัวร้อนละผมพิมพ์ตั้งนานสุดท้ายก็ไม่ได้ก็เหมือนความรักอะครับพยายามเท่าไหร่เขาก็ไม่ชอบเรา นะครับเอ้ยเกี่ยวอะไรครับเนี่ยแต่ไม่รู้หรอก ผมหล่อแค่นั้นแหละผมรู้แค่ว่าผมหล่อแค่นั้นแหละ อ่ะบอกเลยว่าตึงๆนะครับผมโอเคครับผม มานะครับผมมาเอ้าใส่ไม่ได้โอเคครับผมได้โค้ดมาละ นะครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆหนูๆด้วยไปกดไลค์เอ้ยใครใครใครกดดอกกุหลาบวะอุ้ยขอบคุณครับน้องๆขอบคุณครับขอบคุณน้องเคนจิด้วยมาเปิด item กันก่อน แป๊บหนึ่งครับ อะไรวะเนี่ย เปิดไงอ่ะคนดูเปิดไงอ่ะ แล้วเปิดไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ Summon Ticket ตั๋วเหรอตั๋วอะไรอ่ะคนดู มันได้ตั๋วอะไรอ่ะ เอาไปทำอะไรได้ตั๋วเนี่ย ได้ตั๋วมาเก้าใบนะครับผม นะโอเคครับผมไป ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม พี่ต้องไปสุ่มตัวใช่เหรอไปสุ่มตัวได้เลยเหรอ ไปไปแป๊บนึง เราได้โค้ดมาพี่หล่อจังเลยครับขอบคุณครับน้องชายมันเอาไว้สุ่มครับเก้าครั้งได้ครับน้องชาย ไหนสุ่มตรงไหนอะ มันก็เสียเพชรดิเอานี่เหรอ use ticket เก้าใช่ไหมก็คือใช้เก้าตัวเลยจัดไปน้องชายพี่ โอเคครับผม ก็มาอีกครับผมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอุซบนะครับผม อุซบตัวต่อไปเลยว่าจะปิดคลิปซะหน่อยมาตัวที่สองมาเลยครับน้องชายพี่ มาเลยครับโอ้โหแม่งโคตรเกลือเลยโอ้โห หัวร้อนแล้วนะ มาโอ้นารูโตะนารูโตะ ซาสึเกะ นะผมบอกเลยว่าตึงๆ โอ้โหนารูโตะนะเอามาทำไมเนี่ยอ๋อพี่เข้าใจแล้วมันเอาไว้สุ่มนี่ว่า เอ้ยเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยมันชื่ออะไรดาบีเหรอดาบีดาบีอ่ะเอาดาบีมา โอ้โหนารูโตะโคตรเกลือเลยคนดู นะครับน้องชายพี่เกลือจัด อ่า map ออส map จอยยังไงครับเซิร์ฟอยู่ในยูทูบครับผม พี่เอาเซิร์ฟวีให้ละนะครับในยูทูบเลยใครอยากเล่นกับพี่ก็เข้ามาเลยครับผม อ่ะ โอ้โหโคตรตึง โคตรเกลือเลยอ่ะ นี่ไงเป็นไงล่ะ epic มาครับหนึ่งตัว epic มาถึง legend มา legend มา legend มาสองเปอร์เซ็นต์มา หกดาวมาเรียบร้อยโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องสุ่ม โอเคครับเราก็ได้ตัวประมาณนี้นะครับน้องๆหนูๆนะ โอเคพี่จะใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผมอุซบ นารูโตะนะครับผมมีประมาณนี้นะโอเคครับเราไปเก็บเวลกันดีกว่านะครับเราเวลหนึ่งเองนะครับผมนะครับแต่ All Star มันจะเวลศูนย์นะทุกคนโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคครับผมปิ้ว